และวันนี้ยินดีนำเสนอ เกม แม่บางทีก็เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการเกินไปนะ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ SpongeBob SquarePants ถูก สำเนียงใช่ แล้ววันนี้เราอยู่กับเมืองนิติซิตี้ไม่ใช่แล้ว นี่คือเมืองที่เจ้าสปอนบ๊อบอยู่ และ ใส่ชุดอะไรเนี่ย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาอยู่กับในตัวเกมเลยดีกว่าว่า ตัวเกมมันเล่นประมาณไหนนะ ตอนนี้ผมก็เล่นไปแล้วประมาณ 6-7 ด่านได้ ก็พอจะจำแนวทางถูกแล้วว่า มันก็คือเกมทำอาหารนั่นแหละ แล้วก็มีความท้าทายเข้ามา เกมนี้จะเป็นตัวเกมที่ขายความน่ารักของสปอนบ๊อบเนี่ยแหละ แล้วก็มีความ ป่วนกวนของไอ้เจ้า ตัวละคร รอง ที่เป็น ชาวบ้านใน เมืองนี้นะ หน้าตามัน กวนบาทาซะจริง นั่นเนี่ยอยากดูเจ๊ตัวนี้นะ เนี่ยหันมามอง อีกแล้ว น่ากลัวไหมล่ะทุกคนยิ้ม กระชากยิ้ม น่ากลัวซะจริง รีบไปซะเจ๊ แล้วก็จะมีเจ๊ที่ ไว้ ผมอะไรก็ไม่รู้เป็นพระจันทร์เสี้ยว ดีใจรู้สึกดีใจโยกไปโยกมา รู้สึกมีความสุข แล้วก็มี พี่ปาเป็ด เราจะเรียกว่าพี่ปาเป็ดตาโต เป็นคนสุดท้ายแล้วใช่ไหมโอเค เรียบร้อยบ๊ายบายครับพี่ โอเค เท่านี้ก็คือแบบว่า ทำภารกิจเสร็จแล้วต่อด่านเราก็ เรียบร้อยไม่ต้อง ทำอะไรแล้วผ่านด่านเรียบร้อย ได้เป็น คุยกับ การแข่งขันแมงกะพรุนปลอมนี่น่าจะทำให้สปอนบ๊อบเลิกยุ่งกับฉันได้เฮ้สปอนบ๊อบนายเห็นใบปลิวแข่งขันแมงกะพรุนหรือยัง ยังเลยฉันมัวยุ่งกับการขายแพนเค้กเอาสักชิ้นไหมล่ะ ไม่อยากกินแพนเค้กโง่ๆนะหรอก ฉันหมายถึงไม่เป็นไรขอบใจสปอนบ๊อบ <laughs> มาถามทำไม ได้เป็นกล่องสมบัตินะทุกคน เราต้องทำให้ที่นี่สวยงามขึ้นกลับไปที่ Bark and Mark เป็นภายใน อ๋อ อันนี้จะเป็นเมนู อ๋อฮะ โอเค เรียบร้อย ทำการซื้อมาเรียบร้อย มีไข่มุกเพิ่มขึ้น แล้วก็เดี๋ยวผมอยากจะซื้อเครื่องชงกาแฟเพิ่มกันเหรอ ไม่เอา ยังก่อน หรือว่ามันจะเป็น เราต้องไปซื้อเนี่ย แก้วกาแฟ โอ้ คือมองดูตั้งนานนี่มันคือแก้วกาแฟนี่เอง งี้เราก็ต้องซื้อเครื่องทำกาแฟเพิ่มเลยสิ ถูกไหม ไป งั้นเราไปซื้อเครื่องทำกาแฟเพิ่ม มันมีอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่ามันไม่มี กดซื้อไปเลย เรียบร้อย แกร็บ กลับมาส่ง เรียบร้อย เป็นการซื้อหรือการอัปเกรดวะเนี่ย เจ้าสปอนบ๊อบเรา ไป ฮี่ เป้าหมายหลัก ทำให้ได้ อันนี้คือตังค์ใช่ไหม โอเค มีปลาที่หลุดจากโดราเอมอนกับเจ๊คนเดิมที่น่ากลัว น่ากลัว แล้วก็มีเจ๊หนุ่มบรึ้มมาสั่งแพนเค้กสามอัน เอาไปเลย เจ๊ มาอีกแล้วเจ๊คนนี้ หันมองไปแล้วอีกทีหนึ่ง หันอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็ โอ้ ดีใจ ดีใจอะไร ยังไม่ได้ให้ของเลย ไปซะเจ๊ น่ากลัวจริงๆนะเนี่ย เอ้า ปลาที่หลุดจากโดราเอมอนมาอีกแล้วนะ เอาถอดหมวก บิน บิน ดีใจจัด <laughs> ดีใจจัด โอเค เรียบร้อยทุกคน เราจบไปแล้ว พี่ปาไปเดต จูโม่ เอาเป็นว่านะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เราก็เล่นกันมาพอสมควรแล้วนะทุกคน ก็จะมีฟีเจอร์อื่นอีกมากมายนะ ที่เรายังไม่ได้กดเข้าไปดู ไม่รู้ว่าจะมีฟีเจอร์อะไรบ้าง แต่ที่รู้ๆมีฟีเจอร์ที่สามารถเปลี่ยนชุดของตัวละครหลักของเราได้นะ เช่นสปอนบ๊อบตอนนี้ก็คือกลายเป็นสปอนบ๊อบประเทศกรีกไปแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน จุ๊บจุ๊บ